มาครับพี่น้องมื้อนี้ เมี่ยงปลาครับมื้อนี้คืออยากกินผักหลายๆอีนางทิพย์ว่า มาพี่น้องมามามาขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งครับผม มาครับพี่น้องบัดนี้ห้วย ไข่ตุ้ม มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันทิพย์แล้วจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้องฮ้อนฮ้อนมื้อนี่สิตายหลาย
บ่ต้องบ่ต้องเดี๋ยวเฮ็ดให้
มา กินข้าวพี่น้องคะนี่ตำบักหุ่งใส่อีปูแบบเผ็ดจวดจัดเลยจ้ะ ห่วยหางลูกข่อย <laughs> พารวยนะคะ แมวที่เราเลี้ยงไว้ที่ที่ร้านนะคะ
ไม่
แมวอ่อนมากแต่วัดพี่น้องได้เลี้ยงไว้
ไม่ได้ตั้งไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียก
บ่ได้ตั้งใจเลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงไว้หนาหักจ้ะ พี่น้องอยากเห็นดูเดี๋ยวเฮามือกินข้าวเลยบ่อยากจับ
อยากเห็นผ้ารวยบ่
จ้ะ
โอ้ยมันบ่ได้ซื้อผ้ารวยพี่น้อง
พานอน
มันซื้อผ้านอน
มาพี่น้องจ้ากินเมียงปลามที่ เหลือแล้วที่
ครับผม
เอาเอาเอา
อธิบายพี่น้องฟังไง
เป็นยังอ้วน
คืออ้วนคือโผดโผดแท้
เออเฮ็ดแนวกินแซ่บครับพี่น้อง
เออมันอยู่เป็นไหมพี่น้องน้องไส้ไข่
จาก
เวลากินน้ำกัน
จากหกสิบสองขึ้นมาหกสิบเจ็ดสิบห้าครับพี่น้อง
เออ
เหลือจ้ะ
ไม่คือยื้อไก่แท้
น้ำตาลตักอ่ะ
น้องมันยื้อหอดนมพี่นัท
เบิ่งส่งเอาตูดมันออกไปอีกก็ได้มันสิอึดอัดเอา บ่ตูดมันฟังโป้งไปเลย
อะไรบ่เรื่องบ่
เงื่อนหลังบักใหญ่บักคักพี่น้องเอ้ย
ได้ครับผม
คนนี้ก็อยากน้ำไข่
ยากแล้วเนาะมันต้องพิถีพิถันเด้
ขาดบ่ได้ไข่ต้มกับตำบักหุ่งเลยจะส่องอีนางทิพย์พี่น้องคะ
เพราะว่าไข่ต้องเข้าไปแล้วล่ะ
เมี่ยงปลา
เมียงประเมียงประ
อืม
อืม
นั่นนะ
ก็ขอน้ำก่อน
อืม
อืม
จัดตัวเอาใจ เข้าไปบ่
ด้วย
โอ้จำมันมันพริกแห้งพ่อมือสมกันบ่อือหือ
อืม
ดอกแรกก็จังเลยเฮ้ย
ไม่สงสารนะพ่อเลย
อืม
เอาให้ลมมาอ่ะหัน
อืม
ต้องเอาไป มันหอน
อ่า
ตัวนายเด้ นายเด็กหน่อย
หัวก็เกิดพี่น่ะ
ใช่เป็นบ่ที่ว่าทุกคนต้องไม่เล่นสิละไปเล่นบ่
เรียนแล้วเนาะ
อ่าให้พัดลม
อืมอืมมันมันสิว่าบ่เคยเล่นดอกอืมเหมือนเนาะอะไร
เห็นมาตาตูบตาโปหันกันมาหาอายเลยนี่ นอนเด็กพี่น้องเมื่อเด็กเพราะว่าเติมของ
เติมความแล้วก็เติม
เกินว่ามันตีสองหุ่นบ่
อืม
สี่สองครับผม
ไม่ เติมของบ่
เบียร์
พาน้องกินเบียร์ เมา
ไหนวะ
เด็กมันวอน
บ่แม่นดอก มื้อนี้กินบ่
เออ
คิดอยาก
อืม
อากาศมันร้อนเนาะ
สมนอเย็นเย็น
อืม
ไปกินเด้เนาะ
อืม
รีดพาแล้วก็นะ อืม
อืม เอา
จับดีพี่น้อง
เมี่ยงปลาอยู่นี่เด็ดคือน้ำจิ้มนะพี่น้องคะ
อืม
เวลาจัดชุดเมี่ยงก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาบ่ปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าผมกิน
อืม
ค่ะเขาแซมเด็กละ ยังเอาให้สิมาเนาะ
บ่แม่นนะ
เอาบ่
มันดอนไปทางใด
จอดทำทาง
อืม อืม แซ่บแซ่บ ใบยาสีฟันเนี่ยเนี่ย
โอ้ยบ่แม่น
อืม ไข่คือเลย
อืม อืม
อืม
เผ็ดเลยพริกดิ แซ่บ หอมกลิ่นอีปูดอง
ห่วย เรื่องคือจกเอาจกเอาเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยคือบุพริก
อืม
พูดถึงตำบักหุ่งค่ะบ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้องคะ เรือเอาปลาเพื่อนเอาหัวมันตักเอา
อืม
ลืมไอ้กินง่าย
ใครจะจำ บ่อิ่ม อืม
ไอ้ยะคุย
อย่าน้องบ่อิ่มเนาะ นี่ว่าให้อย่าจำ นั่นน่ะน้ำจิ้ม อู้ยแซ่บ
ๆอืมแล้วเขาปาก
ต่อเลย
ซอยอี
เอาแม่ปุ่งก็บ่มากินนั่น
ปรุงกินแต่เช้าแล้วจ้ะลูกคนหิว
โอ้ยบ่แม่นดอก
แม่มันหนูหิว
อืม เกลือเข่าลูกแล้วก็มาเกลือเข่าผ้ารวย
อืม
แม่กับลูกกินนำกัน
อืม
ด่ากันบัดนี้
นี่ปลาทูมาว่าซื้อให้ผ้ารวยก่อน
หยาด
เห็นแต่แมนปิ้งกิน
นี่ไงผ้ารวยพอ
อืม
พารวยกินตัวแม่กินหัว
อืม
มันบุญหลายสายยาวครับ เกิดเป็นหมาเป็นแมวก็ได้
จ้าป้า
อืม
มาจ้า
หืม ยังไงแน่ถามเพิ่นดู
ครับ
เออขายของถามหน่อย
อืม ใส่ซิด
ค่ะเลือกเลยค่ะเลือกเลย
อ้าวจำจำพี่น้องอืม ต้องถึงละ บ่เลยว่าหมดครับ
พารวย หิวเอาปลาหิว
อืมเฮ็ดหยังกินน้ำ
ครับ
อืม
เพชร เอื้อยตำเพชรหมด มึงนึกว่าเอื้อยเฮ็ดเสียบอยู่ อืม อยากพารวยพารวยไม่เอา ไม่เอาหรอกมันกำลังนั่งเบิ่งป่าอยู่พี่น้อง
อืม แบบเนิบๆนะ เนิบๆแต่ว่าเอาจริงพาด้วยนี่
ย่องย่องย่อง
มันคือสิว่าอยากกินเด้
อืม ให้บ่ค่อยฟังเด้แต่ว่าบักปลานี่ ดงโลด <laughs> หูจักเป็นหูจัก
เพื่ออะไรเบี้ย อืมอยากพี่น้อง ปลาห่อน
อืม น้ำจิ้มเพิ่มเด็ดอีหลีพี่น้อง อืม
ๆอืม
โอ้ มื้อนี้ก็อากาศก็แบบ สุดยอด
เอาแมวตัวนี้มันจะใส่
เอาเอาเอา
เงาผ้ารวยเขามากินเขาเธอแล้วน่ะ
นั่งเบิ่งเซ้ยแหล้ว
มักเอาหมูมาได้ผ้ารวยเนี่ย
หมู่หลายคือพ่อคือแม่มันล่ะ
อืม ตายตายตายหิ้วถ้วย
อืม
อ๋อ ต่อกันมาบัดนี้เอา
ว้าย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 
นี่จะว่ากินข่อยบ่
ต่อเท่าไหร่ ต่อเท่าไหร่ไปร่องให้
บ่เรียนหามเรียนการพนันบ่ดี
บ่
สามหนึ่งครับไอ้
เออ
ตัวก็กินปลาเป็นทีเดียวนี่เอาเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้เอา อีนี่แม่นี่แม่หุ้ย
อืม
กูละกั้นหายใจอยู่ โอ้ อืม
อืมแบบ
นัวอยู่บ่ชื่อถ้วย อืม เอาคือบ่นัวปานใดวะ อืม
เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว ขอบคุณก็มีเรื่องไปเอาเรื่องบ่อิ่ม
เอาไม่เจ้ะ
อืม
แม่บ้านไฮโซก็ เฮ็ด
กินแล้ว
กินแล้วค่ะกินแต่เขาแตะเช้าแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังย่างย่างอยู่ในเรือน
กำลังทำความสะอาดแบบกับแม่บ้านไฮโซอีหลีค่ะเปิดแอร์เฮ็ด
ครับ
ร้อนมันร้อน
ตั้งสายยาเว้ากันม่วนๆซื่อพี่น้อง มีทรงมีระดับมีละหยัง
อืม อืม
ภาพแบบ
ออเดอร์ค่ะ ไปรับโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้อง
ผมก็กินข้าวแล้วนี่ก็เอาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิรีดผ้ารีดแพร มื้อนี้ รีดอาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเสร็จยังจ้ะ
บางคนก็สิถามว่า โอ้ยจักสิรีดหยังกะด้อกะเดี้ยนะ มีอีกกลุ่มหนึ่งมีอีกหลายหลายคนอยู่ครับเพิ่นว่าถ้ารีดแล้วนั่น สิเซารีดบ่ได้ เคยใส่เสื้อผ้าใส่รีดนะอันนี้คือเว้าแบบสังคมที่แบบ
จ้าจ้าสองถุงจ้ะ
มันสังคมหรอก จากประสบการณ์ชีวิตอันที่ใช้ชีวิตมา
เดี๋ยวถุงเล็กเนื้อ ถุงหนึ่งเผ็ดธรรมดาละเนื้อเผ็ดบ่เอาเนื้อเพิ่นเผ็ด
ถ้ารีดเธอเคยรีดใส่แล้ว สิอยากรีดใส่ตลอด
ออเดอร์อันนั้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ห่วยเป็นจั่งใดมื้อนี้
พอได้นะ
กายมายามใดก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
พอได้นะ
โพดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวกินได้ทุกยามเลยพี่น้อง
แม่น
หน้าร้อนหน้าหนาว แซ่บเป็นหยังบุแห้งร้อนแห้งแซ่บ
ด้านหน้าได้กินได้บ่
หือ
<coughs> สิเล่นหยังติ
อืม เยอะได้ไหม มันนั่งเอาเอามันนั่งไม่เอา
อืม
มึงอย่าว่าพี่น้องบ่เห็น
อืม
คือบอกสอนตักใส่บักละ
มามากินทางนั้นครับ
อย่ามันเหียลงของเจ้าของบ่ได้กินนะ
อืม
อยากกินแหนมเนืองอยู่เลยเนาะพูดถึงบ่ได้กินแหนมเนืองโดนแล้วซื้อมาให้กินแล้วจะไปในเมืองเด้อ
ครับ
อืม จากโอ้
เดี๋ยวโทรสั่งโคกแพนด้าก็ได้
หึ
โคกแพนด้า
อืม
มื้อรุ่น อืม รสนี่แซ่บ น้ำจิ้มปลา มันก็
อันนี้มีความ รสชาติออก เปรี้ยวหวานไม่เปรี้ยวมาก
อืม
นัวเผ็ด ก็ไม่กลิ่นกระเทียม
คือมันพอดีพอดีลงตัว บ่มีหยังหลายจนเกินไป อืมสำหรับเหล้าขาวขวดนี้ก็ <laughs> อืม
แซ่บ
ข้อยก็เมามื้อคืน
ลูกค้าคุยกันอยู่หน้าร้าน คุยกันพี่น้องมันบ่ได้ผิดกันเด้อจ้ะ
มันก็เมาเมื่อคืนยาย อ้าวโอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ต้องส่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ของเรานะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องไม่พี่น้องเก่า
อืม
ผมคิดฮอดคิดถึงกันตลอดคอยติดตามเบิ่งมาให้กำลังใจตลอดครับพี่น้อง อ๋อจั่งซั้นล่ะเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ